สวัสดีค่ะพวกเรา
เพื่อน
ข้าง
บ้าน
ตึดึงวันนี้นะคะเราจะมา reaction น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะได้ react
เกี่ยวกับยัง
คั่นกูใช่นะคะ ก็คือ Behind the Scene อี พี ที่ ห้า นะคะ โอเค แต่ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากเพื่อน
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ โอเค ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
จังหวะกลืนน้ำลายพอดีเลย
อ่า
เสียงลมแรงมาก
อุ้ยพี่ใบมาเล่นกัน เอ็นดูไม่ไหว
เปียกเปียกแหละ
ฟังไม่รู้
อ่านซับแล้วกันเนาะ
เออ อ่านซับเอาแล้วกันอ่าเหมือนมาเที่ยวฟรี
ขนาดไม่มีแดดมีแดดสวัสดี มีแดดน่าจะตาย นี่คือโชคดีของเรา
ขอโทษนะ
ของอะไรดีของข้าที่มันน่าจะสวย
สวัสดีครับ เฮ้ยเสียงอะไร
ขาวด้วย
ใช่ โอ้ยน้องป่วยจริงๆเหรอ เพราะตอนในฉากน้องก็บอกว่าน้องป่วย
น่าจะ คีบคู่
มันคือจะบ้าเหรอพี่ใครเล่นจะหาหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ยฉากนี้ที่มันอยู่ในถุงขยะอ่าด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 า
ถ้าใครนะ เอ็กโซ
เอ็กโซใครดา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 
ใครอ่ะ
ใครใครใน เอ็กโซ
แต่คิดชื่อไม่ออก
เจเจเจนะ
คิดออก
เจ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 
เด้อ
แล้วลูกวินเต้นอ่ะ ทุกคนไม่มีใครเล่นวอลเลย์บอลเป็น
เนี่ย
ซีนนี้คือซีนแข่งขันเพื่อแย่ง
ห้องแอร์
ปีนึงจะประจัน
อะไร
เรามาดูกันว่าใครจะชนะ
ทะเลาะกันนิดเดียวอ่ะเป่ายิงฉุบกันอ่ะก็เลือกห้องก็ได้ง่ายๆไม่ใช่
ใช่
ดินกินเล็กๆไม่ต้องใหญ่ๆแบบนี้วอลเล่ไปเลยประเด็นคือนักแสดงมีกี่คนที่เล่นวอลเล่เป็น
พี่กันน่ะน่ารักเนาะ ซ้อมซ้อม
ก็ได้อยู่
ได้แต่ว่าเหมือนถ้าเล่นจริงๆมันต้องข้ามมันไกลขึ้นนะ
ได้แต่ว่าไม่รู้จักไม่ ไม่รู้เซตอ่ะมันมีเซตอีกมีอะไรอีก
ไหวค่ะอุ้ยเสียงดีเสียงดีแล้ว
เมื่อตอนเช้าเป็นไง
ไม่ไหว
ตุย
อันสมัยเป็นคนยังไงครับ
คนน่ารักคนดีคนดี
เป็นคนดีแต่สายตาไม่ได้
เขาถ่ายกันซีเรียสซีเรียสเลิฟ
ใครแกล้งเลิฟพี่จะปกป้องเลิฟเองกันสบายแกล้งเหรอ
ยิ้มทำไม
ทำไม่กันก็เลยยิ้ม
เป็นเป็น
ทุกคนต้อง acting อะเนาะ acting เหมือนสู้กันอะ ไม่ทำหัวโตให้ด้วย ท่าสวยมาก
โอ้
แรงเยอะอ่ะ แต่เข้ามาเสิร์ฟในเส้นวะ
ใช่ใช่
เขาเสิร์ฟนอกกรอบแล้วอยู่
เดี๋ยวถ่ายแค่เอา
เฮ้ยคุยคนที่ไปแล้วสบายก็คือท็อปแท็บเข้าตังแล้วก็เจเจ
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าไปยังไม่ได้ถ่ายแต่ไปกับเขาไง
เออก็ไปนั่งดูเขา
ไป
ใช่แล้วออกไม่กี่ซีน
ไปถ่ายแค่ซีน
ซีนสุดท้าย
นิดเดียว
เออเออเออ
เออ
แล้วก็พี่จะพูดว่าต้องกราบในทีมตัดต่อ เพราะว่าทุกคนเล่นไม่เป็นแต่ตัดต่อออกมายิ่งกว่าไทยเจอญี่ปุ่น
เออ
โบ๊ะบะโตะตะอะไรอย่างเงี้ยมือแบบดูเก่งอ่ะเออ
แต่ต่อได้จริงยาก
ดูเก่งอ่ะ อันไหนเฮ้ยสวยอยู่นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ได้อุ้ยได้
อุ้ยจะโดนกล้องจะโดนกล้องเอาดิ
ก็ได้อยู่โอ้ย
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายต่อ
ไม่โดนเลนใช่ไหม
เซฟไม่เป็น
อะไรกันกัน
อะไร เดี๋ยวถ่ายแคบเอา จบกัน
แล้วพี่เขาอย่างนี้
เซตเขาต้องหนีปะ
เขาต้องเขาต้องใช้มืออีกแบบนึง
โอ้ยน่ารักจัง
อ้าวโอเคทุกผ่านเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่เพลง
โอ้โหเสียงลม
โหสุดยอด ทีมงานเก่งนะ ถ่ายออกมาแล้วเราไม่มีเสียงลมอ่ะ
ก็คือถ่ายถ่ายจริง ใช้ไมค์ปูสุนหยุนนั่นแหละ
ผู้สุนยุน เปิดก็พูดว่าเขาเป็นคนที่ไหน
เสนอคำว่าหัวปูสุนหยุน <laughs> ดิสปูสุนหยุนนะแบบปูสุนหยุนด้วย
รู้เลยมาจากไหนอ่ะ ไม่ไอตอน อี พี ห้าที่เรา react อี พี ห้าตอนจบอะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์อะมีแฟนคลับมาคอมเมนต์ว่า รู้เลย พอได้ยินคำว่าอ๋ออ๋อรู้เลยเป็นคนที่ไหน <laughs> มีคอมเมนต์หนึ่งเราไปอ่านดูสิ พอได้ยินว่าอ๋อไอ้รู้เลยเป็นคนที่ไหนวะดีนะไม่กินน้ำมันจะพุ่งมามือ แปลว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแปลว่าคุณเป็นคนบ้านเดียวกับเราเพราะคุณรู้ว่าอ๋ออ้อยมาจากไหน วันนี้ก็เลยเสนอคำว่า
ปุสุนหยุน
ปูสุนหยุนแปลว่าหัวยุ่งรุงรังมากเลยนะคะ อะไรต่อ
โอเคครับ
กำลังจะเล่นมุกนี่
โอ้ให้เล่นหนังไม่ได้ หน่อยจบว่า ให้มึงทุกซีนพ่อ
ให้มึงทุกที
ให้มึงทุกซีนแล้วพ่อ เออจริงๆสองคนแน่นอนไหนไม่ได้อยู่ชมรมของไง
ใช่เพราะมันยังไม่ได้ถามไง
เขาไม่ได้อยู่ชมรมดนตรีหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่ได้อยู่ชมรมอะไรเลยคือมันไปอยู่ชมรมอื่น
ก็ตอนแรกที่ไปขอเขาเข้านี่ไง
มันอันจะไปเข้าเพราะว่าจะไปจีบแพรใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาได้เข้าไหม
เออ
ใช่แต่สุดท้ายได้มากับเขาแต่ว่า
ก็ต้องอยู่สักชมรมเหรือไหม
ใช่แต่หมายถึงว่าเรายังไม่รู้ไงว่าอยู่ชมรมไหนอะ
คงไม่อยู่ลีดหรอก
เพราะเพราะว่าในซีรีส์ก็ไม่ได้เคลียร์ว่าสองคนนี้อยู่ชมรมไหน
อืม
ใช่
แต่ว่ามีซีนที่แบบเขาไปชมรมดนตรีเพราะว่าเขาจะไปจีบแพรแค่นั้นแต่ว่าได้อยู่หรือไม่ได้อยู่เราก็ไม่รู้อะเนาะเออ
อยู่ใช่ อ่าใช่ อ่า เนี่ยจะจะเล่นตรงนี้
เรามาทำไมไม่ เอาเป็นเพื่อนวัดเออเป็นเพื่อน
อ๋อเป็นเพื่อนวัดก็เลยมาได้
มาทำไม
แพ้
ต้องแพ้ไม่ใช่ แมลง
มา
ไม่ใช่ แยง
เพื่อ
แหง ไม่ใช่ แสง
จะได้ไหมเนี่ย
แกง แรง
อยากได้แค่นี้จริงๆเนี่ย
ร้องเพลงร้องเพลง
อ๋อ ร้องเพลง
ใช่ action เข้ามาถึงเลย พร้อมสาวครับ
อืม
ชั้นสอง take หนึ่งครับ
แล้วตัวเองร้องท่อนน้องวินด้วยนะตอนเมื่อกี้ท่อนแรปอะ
ต้องฟรีอินเทอร์เน็ต
เขาคุยกันสองคนงุ้งยิงเนาะ
ก็ร้องกันอยู่สองคนเหมือน
เนี่ย
ให้เลือกหนึ่งคน ต้องเลือก เลือกไหมกับพี่
<laughs>
ถ้าต้องเลือกหนึ่งคน พี่การสมากับพี่
พี่ไหมพี่ไหม
ตอบเรื่องพี่
ต่อเลยกูอีก
ชักมาขอนอนด้วย
แพ้ไม่ได้เลย
ขอเคลียร์ก่อน พี่ดิมอะซื้ออาหารทะเลมาทั้งทะเล
ทางกาดทางกาด
เออทางตลาด
โอ๊ยทางตลาด
แล้วมึงทะเลที่ไหนทั้งตลาดมาแค่สองถังอะมา
ไม่ไม่น่าจะเป็น
มาแค่สองกล่องอะ
feel น่าจะเป็น feel เหมือนว่าทางตลาดในที่เนี้ยเหมือนว่าแบบที่ว่าสดที่ว่าเขาอันนี้กันน่ะ
แล้วทายอะโทรไปที่ไหนก็ไม่มีอาหารทะเลขายให้แล้ว
เข้าใจไหม
เพราะว่ามีคนเหมาไปแล้ว อันนี้คือเหมาทั้งตลาด คือมันต้องเยอะกว่านี้ไหมถ้าถ้าถ้าจะใช้คำว่าทั้งตลาดอะไรเงี้ย
กาดน้อย
ขนาดกาดบ้านเฮาอ่ะ
ยังน่ากว่านี้อ่ะเออ
เออ
บ้านบ้านที่บ้านที่เปิดแผงขายน้อยๆอ่ะเออ
บ้านเฮา บ้านเฮาคือ ไก่ทะเลซุด
ก็ยังน่ากว่านี้
เออ
ก็บอกเลยบอกเข้าใจว่าใจคำว่าทางตลาด ถ้าสมมุติว่ากลับไปภาษากลางถ้าสมมติ
ตลาดที่อย่างทะเลใช่ปะ
อืม
อืม
มันก็ต้องพรืบป้ามันต้องพรืบ
มันก็ต้องพรืบ
เออ
<laughs> แล้วนี่สองถังใช้คำว่าหมดตลาดแล้วไทยหาซื้อไม่ได้
วันนี้เขาก็บอกฮูนะว่าจะเป็นคนกินกับเขา
โอเค โอเค ไม่เป็นไร แต่ตอนดูตอนนั้นก็น่ารักดี เออ
แต่มันไม่ make sense ไงเฉย
เออเออ
ขนาดเรื่อง YouTube อ่ะพี่ยังต้องชนะหนูเลย ทีแรกก็ตกลงกันแล้วว่าจะใช้ชื่อช่องว่าดีมกิน
เฮ้กรีนดิม ต้องพูดว่ากรีนดิม
แล้วจะใช้ชื่อช่องว่าดีมกิน
ดิมกรีน
สองรอบ รอบสอง เดี๋ยวมันไม่ได้ยากนะพี่การ
ฮึบก่อนฮึบฮึบฮึบ
โคตรแมนอะ
นะใช่ หายก่อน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 
สติหลุดแล้ว
คือเรากับพี่ดิมอ่ะตั้งช่อง YouTube ด้วยกัน แล้วอยากตั้งชื่อกันทีแรกว่าดิมกิน
กินดิม
กิน กินดิวกินดิว
ไหนเดิมคลิปโล
เออ ก็คือพี่ดิมกับเราอ่ะตั้งชื่อ
เพิ่ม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 
เฮ้ย คือเราสองคนอ่ะตั้งชื่อช่อง YouTube ใหม่ว่าดิมกิน
กินดิม มันคงติดปากคือทุกคนพูดดิมกรีนมาตลอด
คือเราสองคนอ่ะทำช่อง YouTube ด้วยกัน ไอ้วัด
ไอ้วัด
ตกลงกันแต่ทีแรกแล้วว่าจะชื่อช่องว่าดีม
คุยมือมันไม่ได้
กินดิม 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 คือเราสองคนอาจจะตั้งชื่อช่อง YouTube ว่ากินดิม
เออ
อ่ะพูดให้คล่องปากก่อน
ก็คือเราสองคนอ่ะจะตั้งชื่อช่องใหม่ด้วยกันว่าดีมกิน
ทีมงาน โอ้ยดูทาย
ทีมงานเดินออกมานิดเดียวเองนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ อุ้ยแปลว่าฉากนี้ใช้เวลาถ่ายกันนานมากเลยเหรอ
เราสองคนอ่ะตั้งชื่อช่อง YouTube ใหม่ด้วยกันว่าดีมกิน
ถูกจริงๆเนี่ย
โอ้ยสงสาร
พี่กันอ่ะพูดไม่ได้
คือเราสองคนอ่ะตั้งชื่อ
เนี่ย กรีนดิมใช่คือปกติเขาจะเรียกดิมกรีนมาตลอดไงแล้วพอเข้าซีนเนี่ยต้องพูดว่ากรีนดิมพี่กันเขาเลยสับสนนิดหน่อย
อ่า
ที่แรกอะตกลงกันว่ากรีนดิม
อืม
เหนื่อย
อยากใช้ชื่อตัวเอง
ตั้งสติเลย
มันก็ยากอยู่นะ เดี๋ยวมันสลับไป
เออ
มา
แต่พี่ดิมอะไม่ยอมอยากจะใช้ชื่อตัวเองพูดก่อนว่าดิมกรีน
เออ
มันไม่เคยพูดอะคำว่ากรีนดิมอะแล้วทุกคำทุก cut ก็คือจะพูดว่าดิมกรีน พูดเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในซีรีส์แล้วจริงๆไม่เคย cut เยอะขนาดนี้มาก่อนในรอบประวัติศาสตร์เลยเนี่ยคือมันไม่ใช่ขำแค่นักแสดงมันขำทั้งโต๊ะ อาย
ตอนเขียนบทก็ไม่คิดว่ามันจะยากไงเนาะแต่นักแสดงเขาชินแบบนั้น
จริงๆไม่ได้คิดหรอกเจตนา
กลัวมันเงียบไป
ใช่
กลัวจะเงียบ
เงียบวันนี้ก็แบบ
มันเครียดหลายคนเครียดแล้วเราเลยสร้างซีนให้มันมีความแบบ สีสัน
ลา กูอยากถ่ายให้ทัน
อยากถ่ายด้วย
อ๋อ
อ้าวมันมีฉากนั้นนะ
เอ้า ไม่มีฉากนั้นหรอ มีแค่นี้หรอ
หรือว่าฉากนั้นเทคเดียวจบเนี่ยหรอ
เฮ้ยหมดแล้วนะเพราะมันจะมีอยู่แค่สองคลิป
อืม
อ๋อ
หรือว่าฉากนั้นแบบจบไปเลยไม่เขาเขาคงไม่อยากอันนี้หรือเปล่า
ก็จบแหละ
เออมันก็ยังวนอยู่นะทุกวันเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคไม่มีก็ไม่เป็นไร เขาจะถ่ายกี่เทคกี่จูบก็ได้ไม่เป็นไร โอเค แต่ว่ากรีนดิมดิมกรีนนี่สงสารพี่กันสุดน่ะ มันแบบ
กี่เทคอะ
เออมันติดปากเลยเพราะว่าไออย่างเราอะเวลาเราพูดก็ต้องดิมกรีนเหมือนกันเนาะเออ
ใช่
ไม่แล้วเขาได้พูดทั้งกรีนดิมและดิม
ดิมกรีนเออคือต้องตั้งสติมากๆ
ใช่
เออแต่ก็ถือว่าโอเครอดมาได้ <laughs> รอดมาได้ โอเค จบไปแล้วนะคะ จบไปแล้วทุกอย่างสำหรับยังคั่นกูทั้ง ห้า อี พี เนาะแล้วก็ทั้งเบื้องหลังนะคะ จบไปแล้ว ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะต้องจากลายังคั่นกูไปนะคะ โอเค หวังว่าเพื่อนจะชื่นชอบนะคะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมี reaction ซีรีส์หรือว่าคอนเทนต์อื่นๆ หรือว่าท่านเพื่อนอยากให้พวกเรา reaction อะไรหรือทำคอนเทนต์อะไรนะคะ คอมเมนต์เราได้เนาะสำหรับวันนี้เราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย